สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมารีวิวตัวดินสอ Little Twin Star Pack ห้าแท่งของ Sanrio กันบ้างนะคะ ก็ไม่เคยซื้อแบบแพ็คแบบนี้มาใช้เลยอะเลยไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีแตกต่างกับตัวดินสออย่างเงี้ยของ Sanrio ตรงไหนนะคะ คือพอจะเห็นแหละว่ามันเป็น เอช บี ก็คือ เอช บี เนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีความเข้มเนี่ยน้อยกว่าตัว สอง บี เนาะ เวลาไปทำข้อสอบฝนนะคะ น้องๆที่ทำข้อสอบที่ต้องตรวจด้วยคอมพิวเตอร์อะสอบแบบสอบ แกด แพท สอบ โอเน็ต อะไรพวกนี้เนี่ย ใช้เป็น สอง บี ขึ้นไปเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยฝนข้อสอบได้ แต่ว่าถ้าเป็น เอช บี เนี่ย ฝนข้อสอบไม่ได้เหมาะกับน้องเล็กๆที่ใช้โจทย์อย่างนี้มากกว่า เบสว่าสำหรับเบสเนี่ยเบสว่ามันน่าจะอ่อนเกินไปนะคะ แต่ว่าเออจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเนาะ เห็นแพ็กเกจก็รู้สึกถึงความน่ารักแล้วทุกคน โอ้โห แพ็คห้าแท่ง Little Twin Star อะไรจะสวยหวานขนาดนี้นะ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะในหนึ่งแพ็ค ส่วนตัวนี้เนี่ย แบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่เออที่เบสเคยรีวิวไปเท่าไหร่ แปดสิบ แปดสิบห้า บาทนะคะ สามแท่งก็คือแบบนี้เนี่ยจะแอบแพงกว่า เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงเนาะ อย่า อย่าขาดนะ เบสกลัวมันขาดจังเลย เป็นคนชอบแกะแพ็กเกจขาดนะคะ โอ้ยทุกคนน่ารักมาก อ่ะ ทุกแท่งเนี่ยลายเหมือนกันหมดแหละ จากที่ดู แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เห็นความน่ารักของเขาไหม เฮ้ย คือลายต่อแท่งน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ อ่ะเดี๋ยวเบสให้ดูลายนะคะ เนี่ยมันจะมีเขียนว่า เอช บี ตรงหัวเนาะ แล้วก็จะมีตัว Little Twin Star แบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยอะทุกคน โอ้โห น่ารักมากเลยนะ นี่เราเบสอะแอบมีปลอกดินสอเนี่ย ลาย Little Twin Star ด้วยนะคะ เดี๋ยวเบสเนี่ย จะเอาออกมาก่อนนะ ชึ่งอยู่นี่ ก็คือแบบสามารถใส่ด้วยกันนะคะ แล้วก็แบบเข้าเห็นปะ เข้าธีมมากๆเลยอะทุกคน น่ารักจริงๆ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเบสเนี่ยจะมาลองเหลาเขาดูเนาะ แล้วก็ลองเขียนให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ โห ไม่อยากเหลาเลยอะ ทำไมมันน่ารักอะไรขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเชิญตัวกบเหลาดินสอแฟรีรู้มาหน่อยนะคะ ขออนุญาตใช้เนาะ เดี๋ยวเบสจะเหลาเป็นด้านด้านเล็กนะคะ ก็คือแบบตัวนี้มันก็จะเล็กหน่อย ชึบ เบสชอบ feel เหลาดินสอแรกๆมากเลยอะ ตอนที่แบบแท่งยังไม่ถูกผ่านการเหลาอะ แล้วพอเหลาแรกๆแล้วมันจะแบบลื่นๆนะคะ ชอบ feel มากเลย รู้สึก feel good เป็นโรคจิตหรือเปล่าชอบนะคะ มีใครชอบแบบเบสไหมที่แบบเหลาเหลาอันแรกๆดินสอแรกๆมันจะรู้สึก feel good มากเลย นี่ยังไม่ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเหลาไปเรื่อยๆนะ ชึบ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  ได้ยังเอ่ย น่าจะแหลมแล้วมั้ง อ้ายแหลมเฟี้ยวเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ อ่ะ ก็ที่เบสบอกว่าตัวกบเหลาตัวนี้ ความจริงไม่ได้รีวิวกบเหลานะ แต่ขอเชื่อมนิดนึงว่ามันจะมีสองหัวนะ มันจะมีแบบอันเล็กแล้วก็อันอันใหญ่นะคะ คืออันเล็กเนี่ยเหลาออกมาเนี่ย ตัวตัวเนี่ยมันจะเล็กแบบนี้ แต่ถ้าฝั่งใหญ่เนี่ยเหลาออกมาเนี่ยมันก็จะใหญ่แบบนี้ทุกคนเห็นไหมคะ เออ คือมันก็จะแตกต่างกันนะ อันนี้ อันนี้คือไม่ได้ใช้กบนี้เหลานะคะ ใช้ใช้กบเปียโนเหลา แต่เบสเทียบให้ดูเฉยๆว่าด้านหนึ่งเป็นอันเล็ก ด้านหนึ่งเป็นอันใหญ่เนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวหยิบเศษกระดาษก่อนละกัน กระดาษเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ที่เราใช้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเขียนดูเนาะ มันเสีย เบสเบสสิ เฮ้ย มันก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะ เอาจริงทุกคนดูสิ หรือเราจะต้องเทียบกับ สอง บี หรือเปล่าอ๋อโอเค อันนี้เห็นเห็นผลชัดเลย <laughs> เอช บี เนี่ยจะมีความอ่อนกว่านะคะ ตัวนี้คือ เอช บี อ่ะ เอช บี ตัวนี้ เอช บี ส่วนตัวนี้ สอง บี นะคะ เฮ้ย แต่ถ้าพูดถึงแบบ การที่เบสเนี่ยจะเอามาจดอะไรอย่างเงี้ย หรือวาดรูปอะเบส เบสแอบชอบไปทาง เอช บี มากกว่า สอง บี เบสว่า สอง บี เนี่ยมันเข้มไปเห็นปะ เหมาะกับการไปฝนข้อสอบอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ เออ ถูกใจ เอช บี มากกว่านะ ทุกคนอันนี้แนะนำจริงๆนะคะ หนึ่งแพ็คเนี่ย แค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แล้วมีต้องห้าแท่งเนี่ย แล้วห้าแท่งเนี้ย ถ้าหักหารแบบหารแบบอ่ะ เอาลงตัวลงตัวเลย ตกแท่งละ ยี่สิบ บาทเองอะทุกคนดูสิ แล้วดินสอแท่งละ ยี่สิบ บาท มันน่ารักขนาดนี้อะ น่าซื้อมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ย ไปดูได้ที่ช็อปซาริโอนะ เขาก็จะมีแบบหลายลายมากๆเลย เดี๋ยวเบสว่าเบสจะต้องไปจัดเพิ่มอีกหลายๆลายเลยตัวนี้คือน่ารักมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เอาไว้ใช้วาดรูป เอาไว้ใช้จดอะไรแบบนี้แทนดินสอกดก็ได้เนาะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับการรีวิวดินสอไม้ค่ะ แบบลาย Little Twin Star เป็นกล่องนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย